สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับ เป็น Sony นะครับ เอ็น อี เอ็กซ์ ห้า ที นะครับผมสภาพ body โดยรวมถือว่า ยังสวยอยู่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเพื่อนๆ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ มีฝาปิดหน้าเลนส์นะครับผม แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่แท้เลยนะครับ พร้อมกับ Memory Card ขนาด แปด จิกนะครับผม ให้ไปนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับ คือ กดตรงนี้นะครับผม หมุนมานะครับ คำว่า on นะครับ ตัวเลนส์นะครับ สวยใสนะครับ จอมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผม ผมอาจจะรีวิวไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้กล้อง ประมาณนี้นะครับ ผมเป็น mirrorless ประมาณนี้นะครับ ไม่เคยได้ใช้นะครับ เคยใช้แต่กล้องรุ่นดิจิตอลรุ่นตัวเล็กๆนะครับผม การซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับ นะครับ จะเป็นตัวซูมตรงด้านข้างตัวนี้นะครับ ส่วนเมนูนะครับ เป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ถ้าใคร เปลี่ยนภาษาเป็นนะครับ ก็ลองเอาไป ใช้งานดูนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าเราใช้แค่ถ่ายเฉยๆก็ ยังพอใช้งานได้นะครับ ผมพอเข้าใจง่ายอยู่นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับผม ขออภัยนะครับ เวลาจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เราหมุน นะครับ อ๋อ ให้กดตรงกลางก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาหมุนนะครับ หาโหมดที่เราจะใช้งานได้เลยนะครับ มีหลายโหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่โหมดออโต้ไว้ให้นะครับ จะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็เวลาจะกดถ่ายนะครับ กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แล้วกดย้ำไปนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ การทำงานนี้รวดเร็วเลยนะครับผม ถ่ายภาพแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเอาไว้ใส่แฟลชนะครับผม เมื่อเราเปิดออกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีแฟลชมาด้วยนะครับ จอสามารถพับขึ้นได้นะครับ นะครับ พับขึ้นเห็นชัดเจนนะครับผม นะครับ พับลงก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ จอนี้สามารถสัมผัสได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เวลาเรากดเข้าไปเมนูนะครับ นะครับ จะใช้ จะเข้าตัวไหนนะครับ สามารถสัมผัสได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ใช้ปรับค่า ไอ เอส โอ ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นบวกลบชดเชยแสงนะครับ แล้วก็การดูรูปภาพนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีหลายท่านได้รีวิวไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถัดมานะครับ ถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปนะครับ ก็แตะที่ปุ่มหน้าชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็เริ่มถ่ายได้เลยนะครับ ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เราสามารถนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พอเรากดบวกลบชดเชยแสงนะครับ ตัวนี้จะสามารถหมุนได้ด้วยนะครับ สามารถหมุนปรับค่าต่างๆได้นะครับ ตรงวงแหวนตัวนี้นะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ สามารถหมุนปรับค่าต่างๆได้นะครับ ก็ตัวนี้เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ผมไม่มีที่ชาร์จแบตไปให้นะครับ แต่เพื่อนๆหาซื้อและได้ง่ายนะครับผมนะครับ หาซื้อได้ง่ายอยู่นะครับ วิธีการปิดกล้องก็คือดันตัวนี้มานะครับคำว่า off นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ